นวัตกรรมอาชีพวันนี้พาท่านผู้ชมเข้าสู่ห้องเรียนของคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี พาท่านผู้ชมมาเรียนรู้ว่าที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์เขาเรียนอะไรกันบ้าง วัสดุสิ่งของเศษวัสดุที่เราเหลือใช้เศษกระดาษที่เราทิ้งไปมีประโยชน์จริงไหม วันนี้นะครับแนวคิดดีๆเหล่านี้เราจะพา สิ่งเหล่านี้จากห้องเรียนออกไปสู่สายตาประชาชนหรือคนดูที่บ้านเลยครับ เรื่องราวของการสร้างเฟอร์นิเจอร์และผลิตภัณฑ์ตกแต่งจากวัสดุ ผสมเศษกระดาษนะครับ เป็นเรื่องราวแนวคิดที่ช่วยลดภาวะโลกร้อน ช่วยทำให้สิ่งแวดล้อมในวันนี้น่าอยู่มากขึ้นครับ ช่วยทำให้วัสดุที่เราทิ้งไปมีประโยชน์มากขึ้น เจ้าของแนวคิดวันนี้ครับ คืออาจารย์วชิระแสงรัศมีจะมาเล่าให้กับเราฟัง สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ที่มาร่วมรายการกับเรา แนวคิดอาจารย์เป็นประโยชน์กับชาวโลก เป็นประโยชน์กับประเทศมากครับ
ครับ
อาจารย์ครับ ผมอยากทราบแรงบันดาลใจของการทำงานชิ้นนี้ครับอาจารย์ครับ
แรงบันดาลใจในการทำเฟอร์นิเจอร์
ครับ
แล้วก็ผลิตภัณฑ์ตกแต่งนะครับจากวัสดุผสมกระดาษเนี่ยเอ่อเราได้แรงบันดาลใจจากการทำศิลปะเปเปอร์มาเช่นะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งเอ่อ เขาใช้ กาวผสมเศษกระดาษนะครับที่ทำเป็นผลิตภัณฑ์ตอนนี้เราก็เลยต่อยอดนะครับพัฒนา
ครับ ครับ
ความแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็ความคงทนนะครับก็เลยมาพัฒนาเป็นวัสดุ ผสมเศษกระดาษ
เปลี่ยนจากกาว
โดยเปลี่ยนจากกาวมาเป็นซีเมนต์
ซีเมนต์
นะครับครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรงแล้วก็ความคงทน
อืม ครับ
ครับ โดยที่คณะเราเนี่ยมีเศษกระดาษแล้วก็มีพืช วัสดุที่เป็นที่ผลิตจากกระดาษนะครับไม่ว่าเป็นกล่องลังหรืออะไรเนี่ยมีปริมาณมากในแต่ละเทอมเราก็นำ
ครับ
พืชเศษกระดาษเหล่านี้นะครับมาเพิ่มมูลค่าโดยเอามาปั่น
อ๋อ ครับ
เพื่อให้เป็นเยื่อแล้วก็ผสมกับซีเมนต์
ครับ
แล้วก็น้ำนะครับเพื่อที่จะมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์
มี อ่า ครับ มีสามส่วน น้ำซีเมนต์
ครับ
แล้วก็กระดาษใช้แล้ว
ครับใช่ครับ
กระดาษอะไรก็ได้ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับกระดาษนี้เป็นกระดาษอะไรก็ได้นะครับกระดาษหนังสือพิมพ์กระดาษเอกสารสำนักงานกระดาษ
ครับ ครับ
ลังได้ทั้งนั้นครับ
ครับ มาย่อยสลายให้มันละเอียด
ครับมาปั่นแล้วก็ทำให้มันละเอียดเพื่อที่จะ
มาปั่น ครับ
ผสมกับซีเมนต์แล้วมันจะได้คละเคล้าเข้ากันได้ได้ดีครับ
ครับ แข็งแรงมากกว่ากาว
ครับใช่ครับ
ลาเท็กซ์ที่เคยทำ
ครับ
ทำอะไรบ้างครับอาจารย์
จริงๆแล้วตัวนี้สามารถจะพัฒนาได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์
ครับ
โต๊ะเก้าอี้นะครับแล้วก็พวกกรอบรูป กระถางต้นไม้
ครับ
ชั้นวางของ
ครับ
แล้วก็เป็นพวก วัสดุฉนวนการความร้อนของผนังก็ได้นะครับ
อืม ถ้าเทียบความแข็งแรงกับไม้อัดนี่กระดาษตรงนี้กับไม้อัดอะไรมันแข็งแรงกว่ากันครับอาจารย์
วัสดุนี้จะแข็งแรงกว่านะครับ
กว่า
แข็งแรงกว่า แล้วข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมันจะ
ครับ
ดูดซึมน้ำได้ได้น้อยกว่า คือการพองตัวของกระกระดาษผสมซีเมนต์เนี่ยมันจะน้อยกว่าไม้อัดนะครับ
อ๋อเพราะเพราะเขามีซีเมนต์เป็นส่วนผสม
ครับมีซีเมนต์เป็นตัวประสานที่ค่อนข้างจะแข็งแรง
ทำให้แข็งแรงมากขึ้นครับ
ครับใช่ครับ
แล้วอาจารย์ทำอะไรบ้างครับนอกจากนอกจากโต๊ะเก้าอี้นอกจากอะไรพวกนี้
ตอนนี้เราทำก็มีเป็นพวกตุ๊กตานะครับ
ตุ๊กตานะครับ
ชั้นวางของแล้วก็เป็น
ครับ
ส่วนมากก็ มีเป็นวัสดุตกแต่งผนัง
ครับ
นะครับเป็นพวก กระเบื้องคล้ายๆกระเบื้องนะครับที่
พวกเฟอร์นิเจอร์พวกนี้ทำด้วยไหมครับอาจารย์
เฟอร์นิเจอร์ก็ทำนะครับเฟอร์นิเจอร์ทำซึ่งจริงๆแล้วข้อดีอย่างหนึ่งของการใช้วัสดุอันนี้มันสามารถจะหล่อขึ้นรูปเป็นตุ๊กตาเป็นเฟอร์นิเจอร์ได้เลย
ครับ อ๋อ ครับ
นะครับไม่ต้องเสียเวลาตัด
แสดงว่าอยู่ที่ความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละคน
แต่ง อ่าครับใช่ครับ
ครับ มีมีมามาอ่าลักษณะคล้ายกับต้นแบบหรือโมเดลมาแล้วเราก็ทำไปทำไปได้เลยอย่างนั้นไหม
ครับเราก็ ผสมส่วนผสมแล้วก็เทลงไปในแม่พิมพ์เลยก็ได้นะครับ
อ๋อฮะฮะฮะ
หรือถ้า เทลงแม่พิมพ์ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วเรามาตัด แล้วก็นำมาประกอบเป็นเฟอร์นิเจอร์ทั่วๆไปคล้ายๆไม้อัดก็ได้นะครับแต่อันนั้นจะใช้เวลานานหน่อย
ครับ ครับ อืม เป็นโต๊ะทำงาน
นะครับโต๊ะทำงานเป็นเก้าอี้ได้นะครับ
ครับ สมมุติวางเป็นเก้าอี้นั่งเล่นในสวนอย่างเงี้ยความคงทนกับฝนตกหรือน้ำอะไรนี่มันจะยังไงครับอาจารย์
ครับ อ๋อก็อันนี้ถ้าผิวมันจะถูกเคลือบด้วย
ครับ
ด้วยสีและด้วย
ครับ
สีรองพื้นนะครับมันจะช่วยลดในการดูดซึมน้ำแล้วก็ความคงทนก็จะจะดีขึ้นครับ
ครับ แสดงว่าความคงทนก็ไม่เป็นรองเป็นรองไม้
ครับไม่เป็นรองครับ
แล้วราคาเป็นยังไง
ราคานี้ถูกกว่าถูกกว่าไม้ค่อนข้างจะมากนะครับ
ถูกกว่าไม้ครับ
แล้วต้นทุนนี่ตก จริงๆแล้วตารางเมตรหนึ่งถ้าหนาประมาณหนึ่งเซนนี่ก็อยู่ประมาณสักสิบบาทนะครับ
แสดงว่าชาวบ้านก็ทำได้
ชาวบ้านก็ทำได้ครับ
ครับ
จริงๆแล้วเศษกระดาษเนี่ยผมว่ามีทุกที่นะครับ
อืมอืม
ที่ที่ที่บ้านเราเป็นหนังสือหรืออะไรที่ไม่ได้ใช้นะครับเราก็สามารถจะมาประดิษฐ์ได้ครับ
ครับ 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 อย่างเช่นผมมีหนังสือพิมพ์ทิ้งเยอะมากแล้วผมไม่รู้จะทำยังไงปกติผมก็ขายชั่งกิโลขายหรือให้แม่บ้านไปทำ
ครับ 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 ครับ
ผมเอามาบดมาบดมาย่อยมาย่อยแล้วผสมสามส่วนนี้ได้เลย
ครับได้เลยครับ
มันง่ายขนาดนั้นเลยอาจารย์
ครับ ครับ
ฮะ
ซึ่งใช้เทคโนโลยีค่อนข้างจะ เครื่องไม้เครื่องมือก็ ราคาถูกนะครับจะสามารถจะ
ครับ
ทำเองได้ที่บ้านแล้วก็สามารถจะประดิษฐ์หรือสร้างสรรค์ผลงานได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง
ครับ ครับ
บ้านตัวบ้านตัวผนังบ้านตัวฝ้าเพดานอะไรเงี้ยก็สามารถจะใช้วัสดุตัวนี้
ครับ
ได้เหมือนกันครับ
อันนี้สามารถทำเป็นบ้านได้ด้วย
ได้ครับครับซึ่งเราเราได้ทำวิจัยต่อยอดไปถึงทำเป็นผนังบ้านนะครับเป็นบ้านท่อนซุง
อืม อืมบ้านท่อนสูง
ครับ ครับที่ทำจากวัสดุผสมเศษกระดาษนี่นะครับ
ครับ ป้องกันลมพายุป้องกันนะ
ป้องกันความแข็งแรงนี้ได้เทียบเท่าได้มาตรฐานแล้วก็
ได้เลย
เอ่อข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมันจะเป็นฉนวนป้องกันความร้อนได้ดี
อ๋อเหรอฮะ
ดีกว่าอิฐมอญด้วยครับ
อ๋อบ้านจะเย็น
ครับใช่ใช่เพราะมันจะมีตัวตัวไอ้เศษกระดาษที่เป็นเยื่อเนี่ยมันจะไปสร้างเอ่อโพรงอากาศเล็กๆปริมาณมากแล้วทำให้วัสดุอันนี้เบาแล้วก็ไอ้ตัวอากาศเนี่ยมันก็จะเป็นฉนวนป้องกันความร้อนที่จะถ่ายเทเข้ามาครับ
เย็น ครับ ครับ อ๋อ แล้วพวกปลวกพวกอะไรพวกนี้
ปลวกนี่ถ้าเราผสมเอ่อในสูตรของการทำผนังเนี่ยเราจะผสมยิปซัมไปด้วยเพื่อที่ป้องกันไม่ให้
อ๋อ ป้องกัน
ปลวกมันมามาเอ่อ
ฟัน
ทำความเสียหายให้
ฟันสึกอะนะ
ครับ ครับ
<laughs> อาจารย์วชิระครับ
ครับ
ความคิดสร้างสรรค์กับเอ่อเกี่ยวกับงานพวกนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงเห็นแค่เศษกระดาษมันทิ้งอยู่เฉยๆแล้วมาอยู่ดีๆอาจารย์คิดได้ยังไงอะมาทำพวกเนี้ย
เอ่อ จริงๆแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราอยากจะ รักษาสิ่งแวดล้อมอะนะครับเห็นขยะเยอะแล้วเราก็อยากจะเพิ่มมูลค่าของเอ่อเศษกระดาษเหล่านั้นนะครับแล้วก็มันเป็นเอ่อการใช้เหมือนกับเทคโนโลยีง่ายๆที่สามารถจะเอ่อให้ชาวบ้านเนี่ย
ครับครับ ครับ อืม
นำไปประกอบอาชีพได้
ครับ
นะครับแล้วก็ เอ่อ เราเราได้ทำวิจัยเพื่อที่จะสร้างองค์ความรู้แล้วก็จะถ่ายทอดให้สู่ชุมชนนะครับ
ครับ ครับ ครับตอนนี้ไปทำที่ชุมชนไหนบ้างไหมครับอาจารย์
เอ่อตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงของการที่จะไปถ่ายทอดกันนะครับ
ครับ
เพราะงานวิจัยเราเพิ่งเพิ่งเสร็จมาเมื่อสักปี ปีที่ผ่านมานะครับ
คาดคาดหวังกับผลงานชิ้นนี้ยังไงบ้างครับ
เอ่อตอนนี้เรากำลังคิดต่อยอดนะครับที่จะทำในเรื่องของธุรกิจเฟอร์นิเจอร์และวัสดุตกแต่งจากวัสดุอันนี้นะครับเพื่อที่จะขาย
อืม ครับครับ
โดยโดยทำเพิ่มงานศิลปะเข้าไปด้วย
ครับ
โดยทำลวดลายแล้วก็ทำพึกเป็นรูป รูปช้างรูปสัตว์
ครับ
รูปพึกนกอะไรเงี้ยครับ เป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับที่เป็นรูปร่างโดยโดยไม่ต้องแกะสลักโดยหล่อขึ้นมาเป็นรูป
ครับ
ผลิตภัณฑ์เลยแล้วก็มีศิลปะบวกเข้าไปด้วย
ครับนี่ถ้าผมจินตนาการบ้านบ้านหลังหนึ่งที่ทำจากวัสดุชิ้นนี้นะครับแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งภายในบ้านตู้ต่างเตียงทุกอย่าง
ครับ ครับ ครับ
เป็นวัสดุพวกนี้หมดไหมน่าสนใจมากนะครับอาจารย์
ครับ ครับครับแล้วช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ
ครับโดย ใช่มีจุดขายชัดเจน
ครับ
ช่วยกัน
ครับ
ครับ วิธีทำมันยากไหมครับอาจารย์
วิธีทำนี่ค่อนข้างจะง่ายนะครับไม่ไม่ซับซ้อนมากก็คือ
ครับ
เราสามารถที่จะเอาเศษกระดาษนี้นะครับมาแช่ในน้ำ
ครับ
สักประมาณหนึ่งวันนะครับเพื่อให้มันมันค่อนข้างจะยุ่ย
ครับ อ๋อ
นะครับเพื่อสะดวกในการปั่น
อ๋ออ๋ออ๋อ
นะครับเสร็จแล้วเราเอาเอากระดาษนั้นเนี่ยที่แช่น้ำไว้เนี่ยมาปั่น โดยใช้สว่าน
ครับ
ทั่วๆไปนะครับปั่น
ครับ
จนมันจะกลายเป็นเยื่อชิ้นเล็กๆนะครับ
อืมอืม
เสร็จแล้วเราก็เอาไป ผสมกับซีเมนต์
ครับ
นะครับแล้วก็ ปั่นอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะให้มันเข้ากัน
ครับ
นะครับแล้วเราก็ไปเทลงในแม่พิมพ์
อ๋อ ครับ
นะครับซึ่ง เอ่อเมื่อเทลงในแม่พิมพ์เสร็จเนี่ยทิ้งไว้สักประมาณสองชั่วโมงนะครับแล้วก็แกะพิมพ์ออกแล้วเราก็นำไปผึ่งไว้ในที่ร่ม
ครับ ครับ
นะครับรอจนมันเซตตัวแข็งแรงนะครับก็ประมาณสักสองวัน
ครับ
แล้วเราก็สามารถที่จะนำมาตกแต่งนำกระดาษที่เราแช่ไว้นะครับมาฉีกนะครับ
อืม ฮะ
ฉีกสัก ฉีกให้เป็นชิ้นเล็กๆนิดนึงนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการปั่นมันก็จะนะครับเรากดปั่นไปมันก็จะกลายเป็นเยื่อนะครับ
อ๋อ ครับ อื ม
กระดาษนี่จริงๆแล้วจะใช้ประมาณสี่ส่วนนะครับแล้วก็ใช้
ครับกระดาษสี่ส่วนปูนซีเมนต์
ซีเมนต์ นะครับ
กี่ส่วนครับอาจารย์ประมาณ
ซีเมนต์นี่หนึ่งส่วน
หนึ่งส่วนสี่ต่อหนึ่งนะฮะ
นะครับ แล้วครับแล้วก็น้ำนี่หกส่วน
หกส่วนนะฮะสี่เป็นกระดาษหนึ่งเป็นซีเมนต์น้ำเป็นหกนะฮะ
ครับ
ครับ
ครับเสร็จแล้ว
ก็
เราก็ปั่นทีนะครับเพื่อให้มันเข้ากัน
ปั่นเลย
ครับ เมื่อปั่นเข้ากันเสร็จเนี่ยมันจะกลายเป็นสีออกลักษณะสีเทานะครับสีซีเมนต์
ครับ สีซีเมนต์เลยนะครับ
เราก็จะนำตัว ส่วนผสมนะครับ
ครับ
ที่เราปั่นแล้วเนี่ยมาเทลงแม่พิมพ์ซึ่งแม่พิมพ์นี้อาจจะเป็น ขึ้นอยู่กับไอเดียเรานะครับเรามี อันนี้เราใช้ถาด
ครับ
ทั่วไปนะครับ
ครับ
มาเป็นแม่พิมพ์ รูปที่ออกมาก็คือจะเป็นลักษณะกลม
อ๋อครับ
เหมือนถาด จริงๆแล้วเราถ้าเราต้องการเป็นกรอบรูปเราก็อาจจะใช้ <coughs> แม่แบบที่เป็นสี่เหลี่ยมก็ได้ครับ
ครับ โอ้
เสร็จแล้วเราก็เท
วันนี้สาธิตง่ายๆนะ
ครับ เราก็เทลงไปนะครับ
โอเค
แบบเสร็จแล้วเนี่ยทิ้งไว้ประมาณสัก สองชั่วโมงนะครับเราก็แกะแบบออกนะครับพอแกะแบบออกเสร็จ
ครับ ครับ
<coughs> เราก็จะได้มาเป็นแผ่นลักษณะนี้นะครับ
ครับ
เสร็จแล้วเราก็ มาทาสีนะครับ
ครับ
ก่อนทาสีอาจจะต้องขัดก่อนถ้าตรงไหนไม่เรียบนะครับเราก็ใช้กระดาษทรายที่
อืม
ใช้อาจจะใช้เบอร์ละเอียดก็ได้ครับ
ครับ
แล้วก็ขัด นะครับ ถ้าเกิดเราทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมง่ายๆแล้วเราไปตัดตัดเป็นชิ้นคล้ายๆไม้อัด
อืม ครับ
แล้วเอามาประกอบเป็นเป็นชั้นวางของเป็นอะไรเงี้ยเราก็สามารถทำได้นะครับ
เหมือนไม้เลยนะครับอาจารย์ดูเหมือนไม้มาก
อันนี้ก็ง่าย ครับ อันนี้จะมีเศษที่เห็นข้างในนะครับ
อืม
ที่เป็น ไม้เทียมของเราที่ทำครับก็ข้างในเนี่ย
ครับ
จะเป็นวัสดุผสมกระดาษนะครับแล้วก็ถูกเคลือบด้วยผิว
ครับ
ที่เป็นสีรองพื้น แล้วก็ ทาสีด้วย สีลายไม้นะครับอีกรอบหนึ่ง
ครับ ครับ
ได้
ปริมาณที่ทำที่ทำอยู่ปัจจุบันนี้ทำได้มากน้อยแค่ไหนครับอาจารย์
ให้พูดถึงตัวปริปริมาณที่ทำเฟอร์นิเจอร์ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ถ้าเทียบแล้วเนี่ยจริงๆแล้ว วันหนึ่งทำได้เยอะนะครับต่อคนต่อวันนี่
ครับ อ่าอ่า
ถ้าเรามีแบบที่เป็นโม ที่ไม่ใหญ่มากเนี่ยวันหนึ่งผมว่าได้
ครับ
ได้เป็นร้อยชิ้นนะ
ครับ
ได้ร้อยชิ้นต่อวัน แต่มันมันจะมีขั้นตอนอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของการตกแต่ง ถ้าเราต้องการลวดลายเป็นลายไทยนะครับ
อืม
เราอาจจะใช้เวลาตรงนั้นมากหน่อยนะครับเพื่อบวกศิลปะเข้าไปนะครับ
ครับ อืม แสดงว่าถ้าใครจะทำอะไรพวกนี้นะ ขอให้มีวัสดุหรือวัตถุดิบพวกนี้ที่ของที่เหลือใช้ในบ้าน
ครับ ครับ ครับใช่
ก็มาผสมแนวคิดสร้างสรรค์ทำได้เลย
ทำได้เลยครับปั้นเป็นตุ๊กตาอะไรก็ได้นะครับซึ่ง
ครับ ฮะฮะ
ซึ่งวัสดุที่เอามาทำเนี่ยสามารถหาซื้ออย่างซีเมนต์เนี่ยหาซื้อได้ได้ง่ายนะครับ
ครับ
ตามร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไปก็มีแล้วก็แค่นะฮะ
แค่รู้วิธี ครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้บ้านจัดสรรเกิดขึ้นเยอะแล้วเฟอร์นิเจอร์ราคาค่อนข้างสูง
ครับ
ถ้ามีไอเดียใหม่ๆจากเรื่องราวพวกนี้ผมว่าสามารถทำได้
ครับ ครับ
และเป็น handmade ด้วยนะอาจารย์นะ
ครับใช่
ความภูมิใจความรู้สึกความรักมันอยู่ในตรงนั้น
ครับใช่
มีประวัติศาสตร์ของมัน
ครับ
ครับ อาจารย์ มีความสุขนะครับทำงานชิ้นนี้
ก็ เรา ทำงานชิ้นนี้แล้วรู้สึก ภูมิใจนะครับว่าว่าได้ช่วย
ภูมิใจนะ
รักษาสิ่งแวดล้อมด้วยแล้วก็ยิ่งมาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถจะใช้งานได้จริงเนี่ยเราก็รู้สึก
ครับ
มีความสุขนะครับในการที่จะพัฒนาต่อแล้วก็มีแรงจูงใจที่ที่จะพัฒนาต่อยอดไปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกหลากหลายครับ
ครับ ครับ ผมถามอีกคำถามหนึ่งครับอาจารย์ สถาปัตย์ทำไมทำได้ทุกอย่างจริงๆอ่ะ
สถาปัตย์นี่จริงๆในไงเรา ออกแบบหรือเราดีไซน์เพื่อตอบสนองต่อคนทุกทุกทุกคนนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ตอนแรกผมเข้าใจว่าสถาปัตย์นี่ทำเฉพาะอาคาร
ครับ
แต่งานภายในอุปกรณ์ตกแต่งนี่ทำได้มากมายจริงๆ
ครับ
ความคิดสร้างสรรค์เยอะจริงๆ
ครับ ครับ
ถามต่อนิดนึงครับ ความคิดสร้างสรรค์พวกนี้ของคนสถาปัตย์นี่เกิดเกิดขึ้นได้ยังไงครับ ผมเห็นเยอะมาก
อืม
ที่เป็นงานจากคนสถาปัตย์เนี่ย
ครับ จริงๆแล้ว ทางสายสถาปัตย์นี่จะมีการ ฝึก หรือเรียนในเรื่องของการสร้างสรรค์หรือความคิดสร้างสรรค์นะครับ
ครับ ครับ
แนวความคิดการได้แรงบันดาลใจแนวความคิดในการออกแบบต่างๆเพื่อช่วยเหลือ
ครับ
ผู้พักอาศัย
ครับ
หรือประชาชนทั่วไปเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัยเรื่อง สิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ
ครับ ถ้าผมใช้คำสั้นๆว่ามองโลกให้สวย มองโลกให้บวกอย่างนี้ได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ของเสียของของที่ไม่ใช้แล้วเศษกระดาษที่อยู่ตามบ้านมีคุณค่าขึ้นมาทันทีเมื่อมาเมื่อมารู้วิธีการที่ทำง่ายๆจากอาจารย์
ครับ ครับ
วชิระนะครับ
ครับ
วันนี้นะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจที่จะอยากรู้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับได้ขอให้ติดต่อมาที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับมาที่คณะนี้นะครับตามเบอร์โทรหมายเลขต่างๆที่เราขึ้นให้บนจอนะครับอาจารย์วชิระแสงรัศมีและทีมงานทุกท่านนะครับก็จะให้คำตอบไปวันนี้ขอบคุณความคิดสร้างสรรค์ดีๆจากอาจารย์ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ